อัน อันบ้านพี่อยู่ใดก่อนนะ ลืม
อยู่สกล
อยู่สกล
อืม
อำเภอใดพี่
อำเภอภูพาน
อำเภอภูพานเนาะ
อืม
ตำบลตำบลพี่
ตำบลโคกภู
อ๋อหมู่บ้านพี่หมู่บ้าน
บ้านยางโล้นแหล้วเหรอ
บ้านยางล้น
เออ ยางโล้น
บ้านยางล้น แม่นบ้าน เดียวกันกับเมสีบ่
อืมบ่แม่นแล้ว
เอ้าข้างบ้านพี่ไหมบ่แม่นบ้านเมสีบ่
แม่ บ่แม่น
บ้านไผน่ะ
บ้านแม่แดง
โอ้อ๋อ บ้านเมแดง
เออ
อันอยู่หน้าบ้านที่มีกกบักม่วงบ่ฮึ
อือก็บ่ยอมแล้วก็บ่ยอมเราปลูกไว้หน้าบ้าน
<laughs> กกบักยม
มัน
ไม่ไม่ใช่แดงนี่
โอ้
อันที่โตเตี้ยๆนั่นบ่
เฮ้ยเรานี่เป็นนางงามเก่าสูงขาวเลยป่ะมันบ่แม่นแล้วคนละคน
ผมสั้นๆ
ผมยาวเราเป็นนางงาม
โอ้โห
อืม
โอ้ยบ้านไม่ใช่แดง
ผมยาวๆสละสลวยนางงามเก่าเนาะ
สงสัยผม จำบ้านผิดว่ะ
นั่นแหละแม่นแล้วบ่ได้ไป